เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมนาย GIMGAMER แล้วก็นาย Neno นะครับผม ในเกม Dead Space 3 part ที่ 2 กันแล้วนะครับนั่นเซตกู
สวัสดีครับ เราจะมาเคียนกันต่อนะครับ
แน่นอนครับ
กูเจอของอีกแล้ว
มึงเจอใช่ไหมกูเก็บเลยอะ <laughs> ของกู
อ้าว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 ไอ้สัตว์แย่งแย่ง
ของกู ของกูทั้งหมด มาไปทางไหนวะ กดปึ๊ดๆนะเข้าลิฟต์เบเบ้พร้อมจะลุยกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอ๋อเข้ามาเข้ามา
มากดลิฟต์กดลิฟต์ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพื่อนอ่ะปรับเสียงเรียบร้อย มาต่อเลยเบเบ้ปืนสวยนะเราอะปืนสวยนะเราอะแอบไปฟาร์มหรือเปล่า
ไม่ได้แอบไปฟาร์ม
ฟาร์มเลยใช่ไหม
เล่นพร้อมกันตอนไหนฟาร์มเนี่ย
นั่นแหละ
แล้วมึงเอาอะไรวะ plasma cutter
นะก็กูมีของดีอยู่แค่เนี้ย <laughs> เสียงมันไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะเพื่อน แป๊บแป๊บข้างนอกเนี่ย มันจะโผล่จากข้างบนเออจะจะมึงทำอะไรวะ
ปืนกู
<laughs> สงสาร
เอาไว้ดีดไงเอาไว้ดีดเวลามันเข้ามาใกล้ไง
อ๋อไว้ดีนะ ไอ้เหี้ยเสียงลิฟต์
โอ้โอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยพยาธิเส้นได้ รีรออะไรครับสอยแม่งเลยครับ
ยิงติ่งใช่ไหม เฮ้ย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 อะไรร้อง
ผมว่า
ไอ้เหี้ยตัวห่าอะไรร้อง
นั่นๆกูได้ยินเสียงมันมาจากแถวๆนี้นะ
เอาเหรอแล้วไปทางไหนวะ
ว่าทางนี้แหละ
มันไปยังไงอะ
อ้าว อ๋อรู้ละรู้ละนี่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 
อ๋อ นี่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 
อ่า
อ่ะกูหมุนแล้วกูหมุนละ
ปาน
เฮ้ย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 ยิงติ่งยิงติ่งยิงไอ้สัส
Stasis ไม่โดน Stasis โดนแล้วเอา
ยิงติ่งยิงติ่งเรียบร้อย
มัน ฟาดกูครับ
ไอ้สัสเกะกะ
กูได้ยินเหมือนมี Necromorph มาเลยสัตว์
และไอ้ตัวใหญ่ๆนี่ไม่ใช่อ่ะ Necromorph อะไรเนี่ย
น่าจะใช่เหมือนกันละมั้งกูเห็นมันเป็นพยาธิเส้นได้
เหรออ่ะหมุนหมุน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูหมุนแล้วกูกดแล้ว
หมุน เฮ้ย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 พ่อพ่อพ่อมึงมาพ่อมึงมาพ่อมึงมา ลงลงลง หมุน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  ชิบหายแล้ว อู้ติงติงติงยิงติงยิงยิงติง
เฮ้ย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 
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
เย็ด กูเจาะยางแล้วกูเจาะยางมันแล้ว
ยิงมันยังไม่ตายเว้ยนะเว้ย กูดีด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮีย มาแล้ว
เย็ดเด้กระทืบกระทืบเอาของมากระสุนกูไปหมดละ
ของกูเอา
เอาของมาเอาของมา
ของกูคืนมา
ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยู เสียงอะไรวะ
B2 นายได้ยินเหมือนที่ B1 ได้ยินเปล่า
ได้ยินเหมือนกัน ใครมันมาวากวะ
เนี่ย
พุดเดิ้ล
พุดเดิลพุดเดิล ตายละ
เฮ้ยเฮ้ยติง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 
ติงติงติง เฮ้ย
ว่านะ
เรียบร้อยอ่ะ
ดูเฮ้ยเจอสิ
ไอ้เหี้ยพลาสมาคัตเตอร์กูเหลือลูกเดียว
เดี๋ยวกูดูกระสุนก่อนนะ
เอา
กูเหลือ นิดเดียวเหมือนกัน
เฮ้ยแป๊บนึงเพื่อน เอา อะไรวะ connection ออกอะไรมาเอากำ มาเร็วมึงหมุน หมุนเอา
หมุนอยู่หมุนอยู่หมุนอยู่
หมุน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  ติงติง อ๋อติงไปละ
กูได้ยินเสียง
มึงได้ยินเสียงเหรอ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ คือ
ไม่ทราบได้อะนะ
มึงได้ยินปะมึงได้ยินปะ
อันนี้กูก็ไม่รู้ แล้วอันนี้มัน activate ยังไงวะ
activate แล้ว
เรียบร้อยแล้วเหรอ
ก็เราเปิดตอนแรกแล้วนี่
อ๋อเหรอ อ๋อแล้ว
กูได้ยินเสียง
ไอ้แมงนั่นมาเสือกใช่ไหม
เออ
อ๋อไปอันนี้ลงล่างหามึงลงเลย
อ๋อ
มาปั๊มเลือดก่อน อะไรวะทำไมมี10ลูก มาตากูมั่ง มึงไปไหน
อะไรมึง
มึงไปไหนเสียงอะไรแฟบแฟบ
ไฟช็อต
อ๋อไฟซอสเหรอ ทันเดอร์แมนหรือเปล่า
เฮ้ย โอเค
มา
เอาละไงมึงเออ
Stasis ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้ย กดอะไรนะ
มานะ กดซีกดซี เปิดแล้ว
พุ่งกูพุ่งแล้วเฮียเฮียอู้กูเกือบตาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
ทำไมมีมึงนี่กูตายละเฮ้ยแล้วนั่นใคร
เสียวสัตว์
อ่ะ คนรู้จักของมึงหรือเปล่า
ใช่ครับ ไม่ใช่เพื่อนข้างบ้านกูด้วย
เอาละ
ไม่มี stasis ให้เติมแล้วเนี่ยเออช่างแม่ง
ไม่เป็นไร ก็โอเพนสิครับ เฮ้ยเอามึงเข้าเลยเอามึงเข้าเลยเอากู
เอา ศ พจะเข้าด้วยไอ้สัตว์ ไหนวะ อ๋อบันไดกูเห็นแล้ว
มา กูคนแรกแล้วกันมา มาขึ้นมาเพื่อน โอเค
มา
in progress เฮ้ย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  เฮ้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงไอ้สัส
อะหลัง ตกมาอีกตัวนึง
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด ไอ้เหี้ยกระสุนหมด สัตว์กระสุน
ไม่ใช่กระสุนต้องไปตืบมันเอากระสุนแล้วเพื่อนนี่ไง
เอากระ สุน เอา
โหมด hard นี่แม่งกระสุนน้อยนะครับ
น้อยโคตร มีป่ะมีอะไรป่ะ มีอะไรป่ะ
กระสุนทุกนัดมีค่าครับใช้อย่างประหยัด
นั่นสิแหมใครมันชวนกูเล่น hard เนี่ย
มึงอ่ะ
มามึงอะไรผมไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
แหม
นี่ไงนี่ไง
นะอ๋อ
นี่
กดคนละอันใช่ไหม
ใช่แล้ว
มา มา เออ
อ้าวกูอยู่ไหนวะ
เล่นไงอะ
นี่ นี่มึงให้โดนกด enter เออ นั่นแหละ
มา กดละมา กดละ ไหนอีกมา เรียบร้อย
ไง
มาโอเค
แฮกง่ายๆ
นี่แฮกเหรอเขาเรียกว่าแฮกเหรอ
ครับ
<laughs> อ่ะเปิดลิฟต์มา
ลิฟต์มาช้าเหลือเกิน ไฟก็มืดสัสสัส
เอา มา เข้ามา กดลิฟต์ด้วย
ถ้าน้ำหนักเกินนี่ทำไงวะเนี่ย
มึงก็ขึ้นไปก่อนไงเดี๋ยวกูขึ้นตาม มึงก็เคลียร์ทางให้กูด้วย
ถ้าเกิดผีมาข้างหลังอะ มาตอนนี้มึง อยู่ข้างล่างคนเดียวอะ
<laughs> โอ้ยตายหมดแล้วมันไปรอมึงข้างบน ตรงนี้มีอะไรปะ ไม่มีนะ ไอ้นั่นตายยัง เอา
คาซีน
กำ เป็นไรเนี่ยเอา
สะดุดศพ
เขาเรียกว่าสะดุดรัก
รักเหี้ยอะไรเนี่ยดูดิภาษาเขมรเต็มเนี่ย
<laughs> หมอผีเขมรหรือเปล่า
มาร์เกอร์มึงเริ่มเพ้อแล้วเพื่อน
เหรอ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เพ้อไอ้เหี้ย อ่านคาถาออก เดี๋ยวสักลิงลม
เป็นเนนคำเหรอ
เดี๋ยวสักลิงลมให้เลยเป็นนักสู้พันข้าวเหนียว <laughs>
กูไม่เอาลิงได้ไหม กูขอเป็นสาวได้ปะ
เอาละ อะไรสาวลมเหรอ
เออ
<laughs>
ดู
ต่อระยงระยางเลย มันเป็นตำนาน
โอ้ my god
<laughs>
ก็กูหมดแล้ว
โอ้ย มันช่างจ้าซะเหลือเกินน่ะ หน้ามึงยับเลยเนี่ยเพื่อน ยับไม่หายเลยเนี่ย
<laughs> ดีละที่ใส่หน้ากาก
<laughs> นี่ใส่หน้ากากปุ๊บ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 นี่รอแล้ว
โคตรเท่อะใส่หน้ากาก
เอาของมาข้าจะโดให้หมด โดโดโด เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอะไรก็ไม่รู้
อะไรวะ
artifact
เหรอ
artifact อะไรก็ไม่รู้ กูไม่แคร์กูไปละ
กูไม่เห็นได้เลยวะ
กูอยากได้กระสุน ไอ้เหี้ย ครั้งนี้ใช่ไหม ไปกดลิฟต์ กดลิฟต์ซะเพื่อน
กดแล้ว
เดี๋ยวจะระวังหลังให้ เฮียชุดเกราะมึงเท่ว่ะ สีแดงแรงฤทธิ์ ตาแดงด้วย ต้องแลบลิ้นให้เปล่าวะ
ไม่ต้องมั้งมึงใส่แว่น
<laughs> เออว่ะใส่ไว้
มึงใส่หน้ากากอยู่เหี้ย
<laughs> ภูมิปัญญาชาวบ้านใช่ไหม
ไปแล้ว มึงก่อนกูตาแดงแม่งเพื่อนทั้งภาคแลบลิ้นใส่กูไอ้สัตว์
<laughs> มึงเอานิ้วป้ายลิ้นไปดิ อ่ะ เดี๋ยวมึงออกซ้ายกูออกขวา
ไปทางซ้าย
แม่ง มึงต้องเคลียร์ความเรียบร้อยดิวะ ไป เปิด เปิด ระวังหลังให้ ไอ้เหี้ย ที่นี่อีกแล้วเหรอ
นี่กูได้ยาแล้วเพื่อน ตรงนี้มีของ
เฮ้ย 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 อ่ะ มึงเก็บแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อ๋อ อันนี้มัน ต้องมาเก็บด้วยกันอะไรงี้เปล่า
พวกชิ้นส่วนอะต้องเก็บอันนี้ด้วยกัน
อ๋อ แต่ถ้ากระสุนนี่หมดแล้วหมดเลยหรือเปล่า
ใส่แล้ว
ชิบหายละ
งานมึงนั่นแหละ โลด
นี่กระสุน กระสุน
มึงได้อะไรวะ
กระสุน อันนี้โซแม็กอะไรเจลอะไรสักอย่าง
โอ้อะไรวะ กูได้แต่ยา
อู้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  เพื่อนข้างบ้านมึงอะ อู้อู้
เอา
ไอ้เหี้ย พ่อมึง พ่อมึงพ่อมึง
เหลนมาเหลนมาเหี้ย ไหนวะไหนวะ
หลัง หลัง
มาแล้วมาแล้วนี่เหลนไอ้สัตว์
อือหือ ศพอยู่ไหน กระทืบ
เอาหลังมึงอะหลังมึงอะหลังมึงอะ
ไอ้เหี้ย พ่อมึง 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 ไอ้เหี้ยกระสุนหมด <laughs>
นี่ไงกระสุนตกเต็มเลยเนี่ย
โอ้ย อือหือ มันไม่ง่ายเลยอะนะ สมแล้วที่เป็นฮาร์ด ไอ้เหี้ยกู
กูดูเช็คทรัพยากรกูก่อน
นั่นดิ
กระสุนกูน้อยลงเรื่อยๆกูว่าคงได้คราฟกระสุนแน่นอนเพื่อน
กู กดปั๊มยา อืม
กูตกใจหมดเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์เอ้ย
ออกไปปุ๊บพุ่งเลย กูมีปืนกล50นัดเอง เฮ้ย ไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปได้สองทางเว้ยเดี๋ยวนะ
อ่ะทางนี้
ห้อง
ทางนี้ ทางนี้ ห้องนี้ ห้องนี้
รีแพร์อันนี้ห้องซ่อมบำรุง นี่ของเอเต้
ของ โดครับโด โดให้หมด
โด
โดให้หมด
กระสุนดิสัส
กระสุน
ครับ
โอ้ shotgun มึงได้ป่ะ shotgun น่ะ
ได้ได้ได้
แรม
โอ้ยกระสุนไม่มี
กระสุนกูมี70นัดเอง อนาถแท้ เวทติ้งเหี้ยอะไรเนี่ยเข้าเลย
กูเหลือ 17เพื่อน
เข้าเลย ไป
ว่าคงไม่มีอะไรแล้วแหละ แต่มัน
มันวังเวงจังเลยอะนะ
มืด
มันผ่านง่ายๆอย่างนี้นี่กูชักไม่แน่ใจ
อ๋อผ่าน
ไอ้เหี้ยแสบตา
แล้วมั้ง
โอเค โต๊ะครับ
โดของก่อน
ไหนอะ
นี่ไง
เฮ้ยแล้วมันกระโดดยังไงวะ
เย่ได้วันรีโหลด เพิ่มมันอันนี้ มันไม่มีกระโดด
เฮ้ย ไอ้ด่านแรกๆอะที่เราเล่นน่ะมันมีพุ่งไปข้างหน้าด้วยนะเว้ย
ก็กดอันนี้ไงกด control ไง
อ๋อเออว่ะ เออใช่
ขึ้นไปดูข้างบนก่อนมีของบอกว่าวะ
ไปไปไปกูตามมา ตามไม่ได้มันต้องโดด้วย
โอ้บนนู้นบนนู้นอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงเดี๋ยวนะ
แหมได้เวลา
โดดถึงบอกว่าวะ ถึงด้วยอ่ะมึงมานี่
อ่ะ มาเก็บ
นู่นอีกอันนึง ถึงบอกว่าวะถึงด้วยเออนะ
เนี่ย อ่ะ อ่ะ โซมาติกเจล
ฝั่งไม่มีอะไรแล้ว
ป่ะลง
ฝั่งนู้นไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ
มันขึ้นฝั่งนู้นได้ด้วยไม่ใช่เหรอ
ได้ได้
แต่มันคงไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
ห้องก็ล็อกด้วย
หาปืนหน่อยไหมเพื่อนดูของไหม
อ่ะ จัดไป แน่นอนอะไม่คราฟไม่ได้แล้ว
<laughs>
บวก1 reload บวก 1 คลิป
ผีโหดเกินดิสัตว์
โหดสัสสัส
เด็กก็ โหดเกิน
ไม่ไหวว่ะ มันจะโหดอะไรนักหนาเนี่ย ไม่เกรงใจคนเล่นเลย มีแอดรีโหลด1มี แอดคลิปอ่ะ คลิป เอ๊ะ คลิปมันเพิ่ม ยังไงจุได้มากขึ้นเงี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ1คลิปจะได้ อ๋อเพิ่ม capacity ว่างั้น
เออ
แล้วไหน shotgun กูเนี่ย
มันเป็นของตีเพื่อน
อ๋อ ต้อง craft ก่อนว่างั้น
ใช่แล้ว
เป็นบูปินเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้น ถ้าเราเก็บชิ้นส่วนได้เราก็ดีอ่ะ
Heavy Standard Frame อ๋อ ไม่ใช่ละ
ไปใส่การ์ด ห่วยๆไปก่อนแล้วกัน
บูปิน Basic ลายกัน ไม่เอาอะ อะไรวะเนี่ย craft item ammo clip โอ้ แพงจัด เฮ้ย มันแพงจังวะ ฮะ กระสุนแพงว่ะ
แพงเหรอ
กระสุนแพงว่ะ แพงเหี้ยๆเลยอ่ะ เฮ้ย แพง แพง ไม่ไหว ไม่สู้ ไม่สู้ราคา ผมเป็นคนไม่สู้ราคาครับ
รอคราฟไอเทม กูเหลืออันนี้กี่อันวะกูมี450
ได้อยู่
เดี๋ยวค่อยแล้วกัน คิดว่า
นี่นี่
ไม่ค่อยได้ใช้หรอก
นี่ นี่ ตบ ตบซ้าย ตบขวา ตบขวา ตบซ้าย
ไปไหนต่อวะ อ๋อกูรู้ละ
ทางนู้นทางนู้น ตบซ้าย
นี่มานี่
ตบขวา บังอาจหาผัวใหม่
มา